เด็กผีหัวจะปวด มันจบแล้วครับนาย แฮร์รี่แม็กไกวร์จะไม่ย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด <laughs> เดวิดออนสตีนหรือที่คนไทยเรียกว่าน้าอ่อนเสถียรผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง ทำการ confirm ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ จะไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงแม้ว่าทีมปีศาจแดงบรรลุข้อตกลงกับทีมขุนค้อนเวสต์แฮมไปแล้ว 30 ล้านปอนด์ก็ตาม แต่การเจรจาเรื่องของสัญญาส่วนตัวระหว่างเวสต์แฮมกับแม็กไกวร์นั้นไม่มีความคืบหน้า เพราะว่า แม็กไกวร์ยังคุยสัญญากับทางแมนยูไม่รู้เรื่อง คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะให้ค่าเหนื่อยแม็กไกวร์อยู่ที่ rate 100,000 ถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับทางแมนยูปัจจุบันให้แม็กไกวร์อยู่ที่ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาอะเหลือสัญญา 2 ปีทำให้ค่าเหนื่อยของแม็กไกวร์ถ้าเกิดย้ายทีมเนี่ย จะหายไปราวๆ 7-9 ล้านปอนด์ ดังนั้นทางตัวเขาเองก็อยากได้เงินชดเชยจำนวนตรงนี้ไอ้ 7-9 ล้านปอนด์เนี่ย สรุปคุยไปคุยมาคุยกับทางแมนยูไม่รู้เรื่อง แล้วเวสต์แฮมเอง ตอนนี้เวลามันก็บีบมาเรื่อยๆแล้ว ตลาดซื้อขายนักเตะใกล้จะปิดแล้วเวสต์แฮมก็เลยไม่อยากรอแล้ว ซึ่งทางเวสต์แฮมจะมองหาตัวเลือกคนอื่นแทน อย่างไรก็ตามหากว่าแม็กควายอยู่กับแมนยูต่อ เทนฮากก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ ซึ่งผมก็อ่านตามข่าว ไม่รู้ว่าเทนฮากคิดแบบนี้จริงๆไหม ทางเทนฮากไม่ได้ติดใจอะไร ถ้าเกิดแม็กควายอยู่ต่อ ข้อมูลจากสกายสปอร์ตนะครับ บอกว่าแฮร์รี่นั้นเคารพเวสต์แฮมและก็เดวิดมอย แต่เพื่อให้เกิดความชัดเจน ไม่เคยมีข้อตกลงใดๆ เรื่องของสัญญาส่วนตัว ระหว่างแม็กควายกับเวสต์แฮม หรือแม้กระทั่งแม็กควายเองนั้นก็ไม่เคยพูดคุยใดๆโดยตรงกับเดวิดมอย เขาอาจจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะ เขารักสโมสรแห่งนี้มากๆ และเชื่อว่าตัวเองนั้นจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในซีซั่นนี้ แฮร์รี่มีความเชื่อแบบนั้น ซึ่งจากการที่เขาอยู่ต่อเท่ากับว่าแมนยูจะไม่มีเงินในการไปลงทุนเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนจาแมงปาวาเข้ามาร่วมทีม มันจะส่งผลกระทบต่อดีลของปาวาเป็นอย่างยิ่ง แม็กควาอยู่ต่อเราก็คงจะคาดหวังหรือว่าลุ้นให้สโมสรไปคว้าตัวกองหลังคนใหม่มาร่วมทีมไม่ได้ <laughs> ทีนี้แมนยูก็คงจะเหลือให้ลุ้นแค่ตำแหน่งกองกลางคนเดียวแล้วเรามั้งเนี่ย ปล่อยเฟสออกไปก็ต้องลุ้นให้ปล่อยฟานเดอเบกออกไปคนหนึ่งเพื่อจะหาเงินมาต่อยอดซื้อโซฟิยานอัมราบัตแล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคลิปนี้แอดออินขอบคุณมากเด้อพี่น้อง